ด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ย้ำว่าการที่พรรคภูมิใจไทยเตรียมขอเสียงสสพรรคเพื่อไทยให้ช่วยโหวตการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสัดส่วนสสของระบบเขตเลือกตั้งว่าไม่มีปัญหาทุกอย่างเป็นไปตามกฎระเบียบพร้อมกันนี้แสดงความยินดีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเห็นชอบให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ก็ไม่ขอวิจารณ์ในรายละเอียดค่ะ
เรื่องนี้ถามหลายทีแล้ว นะฮะก็ผมก็กราบเรียนแล้วว่า จะเป็นท่านใดเป็นหัวหน้าพรรคก็ยินดีต้อนรับทั้งนั้นในฐานะที่เป็นนักการเมืองด้วยกัน
ไม่ค่อยสบายใจเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจเลยครับ
แต่ภูมิใจไทยก็จะไปร่วมมือยินดีต้อนรับเสียงของเพื่อไทยจะมาโหวตให้แก้ให้กลับเป็น400
นี่ ไม่มีอะไรครับทุก
600
ไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหาครับทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกา วิธีปฏิบัติใน รัฐสภาอยู่แล้ว